งานวิจัยชี้ผู้ที่มีสุขภาพจิตแย่ เสี่ยงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง โดยมีงานวิจัยได้เก็บข้อมูลจากคนกว่า หก ล้านคนของประเทศเกาหลี เพื่อศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างสุขภาพจิตกับโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองของคนวัยทำงาน ที่มีช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี ซึ่งพบว่าคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวล จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจสูงขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตค่ะ โดยนักวิจัยคาดว่า เพราะความเครียดทำให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อคอร์ติซอล ทำให้ความดันสูงขึ้น และสุขภาพจิตที่แย่ยังเพิ่มโอกาสการกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพเพิ่มขึ้น เช่น การสูบบุหรี่ หรือการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป การนอนดึก หรือการมีคุณภาพการนอนหลับไม่ดี ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เพิ่มปัจจัยเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองทั้งสิ้นค่ะและนักวิจัยยังพบอีกว่ากลุ่มคนวัยทำงาน ใน แปด คนจะมีหนึ่งคนที่มีภาวะสุขภาพจิตแย่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมีปัญหาด้านสุขภาพจิตอยู่ ควรปรับและแก้แต่เนิ่นๆ ก่อนจะสะสมเป็นความเครียดเรื้อรัง จนส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกาย ในทางการแพทย์จีน การมีภาวะความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า และมีอารมณ์แปรปรวนเป็นประจำ ยังส่งผลกระทบต่อการทำงานของกระเพาะอาหาร ม้าม หัวใจ ไต และอวัยวะอื่นๆด้วย และอาจพัฒนาเป็นโรคร้ายต่างๆ เช่น ตับอักเสบ ตับแข็ง เนื้องอก หรือมะเร็งเต้านม มะเร็งตับ หรือมดลูก ไทรอยด์อักเสบ เอาชนะความเครียดและวิตกกังวล การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า